อัญญาโกณทัญญะได้มาได้เพราะอะไร อัญญาสิอัญญาสิวัตโพโกณทัญโย เอหิภิกขุ ใครเป็นพระภิกษุองค์แรก โปรดพระยสะยสะมีความเป็นมายังไง ที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอจำไว้ จบตอนที่3หรืออีก2ตอนครับแป๊บเดียวขอเวลาแป๊บเดียว เอาแจกปัญหาได้เลยไหม ยสะยสะ ไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ที่วัดนี้ ตอนที่4ครับอีกนิดแป๊บเดียว ประวัติของพระยสะ อ่านแป๊บเดียวก็เข้าใจได้จำได้ครับไม่ยากอธิบายย่อๆเป็นยังไงแค่นั้นแหละถ้าเขาจะถามนะครับแล้วก็มีเพื่อนกี่คนที่เข้ามาบวชด้วย มีความคิดยังไงเพื่อนของพระยสะ ที่เป็นเศรษฐีด้วยกันแล้วก็เป็นที่เพื่อนอยู่ต่าง บ้านนอกบ้านนาออกไปอีกในชนบท ทรงประกาศศาสนาสาวกชุดแรกมีเท่าไหร่ ภัททวัคคีพวก30มีความเป็นมายังไงมีเรื่องราวอ่านเหมือนเรื่องของพระยสะนะครับอ่านสักก็จำได้ อนุปุพพีกถา การแสดงไปตามขั้นตอน อนุปุพพีกถา ชฎิลสามพี่น้องมีใครบ้าง มีความเป็นมายังไง สำเร็จอรหันต์ด้วยฟังธรรมอะไร ชฎิลสามพี่น้องปัญจวัคคีย์สำเร็จอรหันต์ด้วยฟังธรรมอะไร ได้ดวงตาเห็นธรรมจากใครก็ถาม พระเจ้าพิมพิสารความต้องการของพระเจ้าพิมพิสาร5ประการโปรดพระเจ้าพิมพิสาร วัดแรกในพุทธศาสนา อุปติสสะโกริตะ คือพระโมคคัลลานะและกับพระสารีบุตร มีความประวัติเป็นมายังไง เขาก็ถามเหมือนกันนะครับว่า ชื่อเดิมของพระ อะไรพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะชื่อว่ายังไงก็ถาม พระโมคคัลลานะ ได้เอตทัคคะ หรือเขาจะถามว่าอัครมหาสาวกด้านขวาด้านซ้ายคือใคร ปฏิสัมภิทาสี่อันนี้คงไม่ถามปฏิสัมภิทาสี่เพราะมันอยู่ในธรรมโท นะเอาเป็นว่าสำเร็จอรหันต์ บางทีก็ถามว่าได้ดวงตาเห็นธรรมมีความเห็นยังไงได้ดวงตาเห็นธรรม กัสสปะมหากัสสปะเรื่องราวของมหากัสสปะอีกก็เหมือนพระยสะเหมือนภัททวัคคี โอวาทสามประการ วัดแรกในพุทธศาสนา ทิฏฐิมานะวาระที่สามกาลุทายีคือใคร เชิญเสด็จกลับสู่เมืองกบิลพัส สาวัตถี เศรษฐีคนหนึ่งนะชื่ออนาพิกะเศรษฐี สุตตะ เดิมท่านชื่อสุตตะ สุทัตตะ พรรษาที่เท่าไหร่จำที่ไหนตรงนี้ออกบ่อยนะครับปลงอายุสังขารที่ไหน แสดงอิทธิบาทสี่ เหตุแผ่นดินไหว8ประการ8อย่าง พันธุคาม โภคนคร มหาประเทศสี่ มหาประเทศสี่นี่คือนั่นนะครับนี่ มหาประเทศสี่อย่าง บิณฑบาตครั้งสุดท้าย ใครเป็นคนถวาย บิณฑบาต สรุปเนี่ยตัวนี้สรุปเลยนะเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมพรรษาสุดท้ายที่บ้านเวลุคาม ปลงอายุสังขารที่ปาวารเจดีย์ เหลืออีกตอนเดียว ขอเวลาแป๊บเดียวครับเสด็จกุสินารา ผิวกายส่องใสยิ่งสงกรานต์การไหน การไหนที่ผิวกายผ่องใสยิ่ง บิณฑบาต สงกรานต์มีผลเสมอกัน การไหนบ้าง อุฏฐานสายา คือการนอนที่ไม่คิดจะลุกขึ้นอีก ที่ไหน บูชาสอง สังเวชนียสถานสี่ตำบล คือที่ไหนบ้างประสูติตรัสรู้แสดงธรรมปรินิพพาน ตรัสสอนข้อปฏิบัติต่อสตรี ปฏิบัติในสรีระของพระองค์อย่างไรให้ทำเหมือนกับพระเจ้าจักรพรรดิ ใส่น้ำมันหอมนี่แต่ ทูปาราหบุคคล ปัจฉิมสาวก ใครคือปัจฉิมสาวก จำนะครับปัจฉิมสาวก สุภัททปริภาชก ปัจฉิมโอวาทคืออะไร ปัจฉิมโอวาทตอบง่ายๆครับความไม่ประมาทนะครับเอาแค่นี้ คือ ภูมิชั้นธรรมตีก็เอาแค่นี้แหละครับ นี่ลำดับญาณปรินิพพาน ลำดับญาณที่ท่านประจำปรินิพพาน ตั้งแต่ปฐมญาณถึงญาณที่9แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาแล้วก็มาออกในระหว่าง อากาสา คือรูปญาณกับอรูปญาณจำง่ายๆออกตรงนั้น ออกตรงนี้ครับตรงนี้ ปรินิพพานตรงนี้ ถวายพระเพลิง ที่ไหนมกุฎพันธนเจดีย์ แจกพระธาตุ แจกพระธาตุเป็น8ส่วน สัมมาสัมพุทธเจดีย์มี4ธาตุเจดีย์บริโภคเจดีย์ธรรมเจดีย์อุเทสิกะเจดีย์ ธรรมเจดีย์ อุเทสิกะเจดีย์บรรจุอะไรธรรมเจดีย์บรรจุอะไร สังคายนา คือการร้อยกรองพระธรรมวินัย ได้แก่การประชุมตรวจสอบชำระสะสางพระธรรมวินัย และจัดให้เป็นหมวดหมู่ให้เข้าใจแค่นี้พอสังคายนา ครั้งที่สองที่ไหนที่หนึ่งที่ไหน อันนี้น่าจะไม่มีปัญหาตอบเขาไม่ค่อยถามอันนี้ น่าจะพอเพียงแก่การทบทวน ต่อไปก็ให้ทุกท่านได้เริ่มทำปัญหาเลยครับได้ตอบปัญหากัน การตอบปัญหาครั้งนี้ จะเรียกว่าสอบก็ได้นะครับจะเรียกว่าติวก็ได้ คือเมื่อวานก็เหมือนติวแหละครับคือมีการค้นคว้าหาคำตอบได้ แต่วันนี้เห็นกรรมการกลางบอกว่า ห้ามไม่ให้มีการ ค้นคว้านะครับให้ใช้ ความรู้ที่เรียนมาทั้งหมด แต่ก็น่าจะเป็นความรู้ที่เรียนมาเพราะมันมีรางวัลครับ ถ้าหากว่ามี พวกกองเชียร์มาช่วยมันก็เหมือนจะเอาเปรียบคนที่ไม่มีกองเชียร์นะครับ คนไหนที่มีคนมาคอยบอกก็เหมือนกับจะเอาเปรียบคนที่เขาไม่ได้มีคนมาบอกเพราะฉะนั้นก็ ควรจะทำกันด้วยความรู้ที่มีอยู่ ก็จะได้ไม่เป็นการเอารัดเอาเปรียบกัน ก็ขอพัก เสียงไว้แค่นี้นะครับเพื่อจะได้มีสมาธิในการ ทำข้อสอบ